เฮ้ยแกมันไปทางไหนอะ เขาเหมนชันสุดๆไปเลยจ้า เราจะต้องแวะกินข้าวเช้ากัน ที่สถานีรถไฟคลองจังนะคะ และจากนั้นก็ค่อยไปจอดรถที่น้ำตกคลองจังกรณีที่ใครมีรถมานะคะ ที่นี่คือ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติน้ำตกยงนะคะ แล้วก็จะมีของขายอยู่ สถานการณ์โควิดที่นี่เป็นยังไงบ้างอะคะ
ไม่ค่อยมีที่เนี่ย
อ๋อ
มันจะมีก็แถวถ้าอำเภอนาบอนก็แถวในตลาดนะแถวนี้ไม่มี
อ๋อคราวนี้ไม่มีใช่ไหมคะ
ตั้งแต่
<laughs> แล้วก็อยู่ปกติแล้วใช่ไหม
ห้าระลอกเขาเลยไม่มีเลยไม่มีที่เลย
อ๋อไม่มีโอดีจังเลย
ส่วนมากมันจะอยู่ตามในลาดอะไรแบบนี้
อ๋อค่ะ
ในตลาดอะไร
แต่ก็คือก็ทำให้นักท่องเที่ยวหายไปเหมือนกันใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ เขาก็ปิด อุทยานเหมือนกันไม่ได้เปิดเขาเพิ่งมาเปิดนี่
อ๋อ อืม อุทยานนี้ก็เพิ่งเปิดเหรอคะ
ค่ะเขาเพิ่งเปิด
อันนี้พวกพี่ก็เพิ่งมากลับมาทำขายของกันวันแรกอ๋อ
ใช่ใช่ ปกติก็ปิดนั่งนะ
อ้าวล่าสุดได้เพื่อนใหม่แล้ว เฮ้ย ไม่มีอะไรให้กินหรอกนะ 10:40 ออกเดินทางกันค่ะ จากจุดเริ่มเดินก็เห็น ทางชัดเจนอยู่นะคะ อ้าว
ไปก่อนเลยพี่
ทางเริ่มชันแล้วฮะ <laughs> เอาสิ โอ้ชันมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้เดินคุยอยู่หันมา
<laughs> หันมาก็คือชันแล้ว <laughs> สำหรับทริปเขาเหมนในครั้งนี้นะคะของหนูนาก็คือมาเป็นทริปหารเฉลี่ย 100% กับ คนแปลกหน้าอีก8คนนะคะ ก็รวมทั้งหมดเป็น9คน หารค่ารถตู้และค่าน้ำมันมาจากกรุงเทพค่ะ ยังไม่รู้ว่าคนละเท่าไหร่เพราะว่า เรายังไม่ได้ค่าน้ำมันที่แน่นอน แล้วก็มีมา เจ้าหน้าที่นำทาง2คน คนละพัน แล้วก็ค่าลูกหาบนะคะ 1,500 บาทแบกได้15 กิโล เจ้าหน้าที่บอกว่ามีแหล่งน้ำแต่ ถ้าเราแบกขึ้นมาเองได้หรือจ้างได้ก็ เตรียมมาเองน่าจะโอเคกว่าเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูแล้งแล้ว ก็อาจจะไม่มีแหล่งน้ำให้เราได้กรอกกัน ส่วนค่าเข้าอุทยาน ไม่สิค่าบำรุงสถานที่รวมๆแล้วประมาณ110 บาทค่ะ เหนื่อย ตอนนี้เราเหมือนเจอทางตันแล้วนะเพื่อนๆ เราไม่รู้ว่าเดินไปทางไหนเดี๋ยวเรารอคนข้างหลังมาก่อนดีกว่าเนาะ เราได้ยินเสียง เพื่อนแล้วค่ะทุกคน <laughs> ไปทางไหนต่อคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs>
เขาบอกไปขวาครับ อย่าไปซ้าย
นี่ครับ
ไอ้ดีพี่เดินไป
ใช่ไหมพี่เมื่อกี้เขาบอกห้ามไปครับอย่าไปทางซ้าย
ใช่เขาบอกห้ามไปซ้าย
ไปพี่เดินหนูจะได้หลงไปด้วยกัน
อ๋อได้ครับ
ไป
นี่มาจากไหนครับ
อะไรนะคะ
มาจากไหน
มาจากกรุงเทพค่ะ
อ๋อ เดินป่าอยู่แล้วครับ
ก็มีเดินเดินบ้างค่ะเพิ่งเข้าวงการ
อ๋อเพิ่ง
ระหว่างทางขึ้นมาเราจะเห็นเชือกอันนี้นะคะ อยู่ตลอด การเดินทางเราไม่แน่ใจว่า มันเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ ที่เจ้าหน้าที่ทำไว้เพื่อบอกว่าเอ้ยคุณมาถูกทางแล้ว หรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะใช่เพราะถ้าเกิดจะมาทำให้จับ แล้วว่าไม่น่าจะจับได้ โอเคงั้นมาถูกทางแล้ว หลังจากที่เรา พยายามปีนป่ายทางชันที่ชันแบบชันชันมาก ขึ้นมาก็ ตอนนี้มีทางลาดให้เดินประมาณ5 เมตรนะคะ แล้วเดี๋ยว ขึ้นแบบทางชันอีกรอบนึง โอ้ย นี่คือเมนูข้าวเที่ยงนะคะ จะกินข้าวมันก็แดดเลยอะ หลังจากที่เรานั่งกินข้าวมาตรงนี้สักพักนะคะ ประมาณ10 นาทีนะ เราออกเดินทางกันต่อ ตรงนี้ทางค่อนข้างที่จะแบบ ชันนะเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็นหินแบบนี้ เดินค่อนข้างลำบากหน่อยให้เพื่อนๆมาระมัดระวังนะคะ เฮ้ยแก้วมันไปทางไหนอะ โอ๊ย ไม่น่าใช่ว่ะ ทางนี้แหละ โอ๊ย ตอนนี้คือ ยิ่งใกล้ถึงมากเท่าไหร่ ยิ่งชันมากเท่านั้น ฮึบ มีคนอยู่ไหม เฮ้ยพี่เราถึงแล้วอ่ะ
ตรงไหนครับ
เขากางกันตรงนี้อ่ะ ตอนนี้เวลา 13:22 น.เราเดินมาถึงยอดแล้วนะคะทุกคน ชันมาก เหนื่อยมาก พี่จุดไปกล่องน้ำมันไกลไหมคะ
ลงไปประมาณ50 เมตรได้นับตั้งแต่
อ๋อนี่ถึงแล้วเหรอคะ โอ้ย50 เมตรจริงๆทั้งนั้นน่ะไทยด้วย แต่ตรงนี้ป่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลยอะ
กินรากไม้
ตรงที่เรากางเต็นท์นี่คือจุดกางแคมป์นะคะไม่ใช่ยอดเขาเหมนจริงๆนะเขาเหมนจริงๆจะต้องขึ้นไปอีกแต่เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เพื่อดูพระอาทิตย์ตกนะคะ แต่ดูจากสภาพอากาศตอนนี้แล้ว แกว่ามันจะมีพระอาทิตย์ตกไหม <laughs> ต่อให้ไม่มีเราก็ต้องไปลุ้นกันนะคะทุกคน <laughs> ไป ปกติที่นี่เขาเปิดให้ขึ้นช่วงไหนบ้างคะ
ช่วงมกราถึงพฤษภานะครับ
อ๋อ โห อันนี้ถึงยังคะ
นี่ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วค่ะ <laughs> เมื่อน้ามาถึงแล้ว อ้าวเมื่อกี้ฟ้ามันเปิดตรงนั้น
ใช่ครับมันตัวนั้นเป็น
แป๊บเดียว เขามีเขาอันนั้นคือยอดอะไรอะคะ
เขาหลวงครับ
อ๋อนั่นคือเขาหลวงสุโขทัยเอ้ยไม่ใช่เขาหลวงนครศรีอ๋อ
ครับ
ก็คือจะสูงกว่าตรงนี้อีก
ระดับน้ำความสูงจากระดับน้ำทะเลของเขาสูงกว่า
1,800ใช่ไหมคะ
ครับ
เราจะไปยังจุดพระอาทิตย์ตกกันจริงๆนะคะ ที่เรายืนตรงนี้ก็คือจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น ก็คือฝั่งตะวันออกเดี๋ยวเดินไปฝั่งตะวันตกกัน นี่สวยมาก ป่าคือสมบูรณ์มากเวอร์ เป็นการเดินป่าใต้ครั้งแรกนะคะ แล้วดูดิ <laughs> ถ้าเกิดว่ามันเป็นฤดูฝนนะหมอกที่นี่ก็คงจะแบบเขียวชอุ่มไปหมดเลย แต่เราก็คงเดินมาดูเขาไม่ได้หรอกเพราะว่ามันลื่น โอ้ยใบไม้สีชมพู สวย <laughs> ตื่นเต้นกับป่าใต้ครั้งแรกมาก อันนี้คือจุดชมพระอาทิตย์ตกใช่ไหมคะ ถึงแล้วแต่ ดูไม่มีวี่แววพระอาทิตย์ตกเลย <laughs> เราเดินทางกลับกันดีกว่าค่ะเพราะว่า ไม่มีแล้วแหละพระอาทิตย์ตกของเราอะ เดี๋ยวเราทำกับข้าวกินก่อนนะคะทุกคน สำหรับเมนูคนขี้เกียจอย่างเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำแล้วก็ชงโอวัลตินอุ่นๆร้อนๆกินนะคะ โอวัลตินร้อนๆกับอากาศเย็นๆเนี่ยมันแบบโคตรเหมาะกันเลยนะแก แต่ตอนนี้คือ เราว่าเราจะกินข้าวที่เหลือตอนเที่ยงอะแต่ข้าวเราหายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> เอาไปไว้ไหนวะ แต่ถ้าไม่มีข้าวก็อาจจะต้องต้มโจ๊กกินอะแต่ว่าเราแบบเราเสียดายไง มันยังกินไม่หมดนะอันนั้นน่ะ แต่มันไปไหนก็ไม่รู้ว่ะ เราขอตามล่าหาข้าวเราก่อนนะ หลังจากที่เราหา ข้าวไก่ทอดของเราที่เหลือมาจากตอนเที่ยงไม่เจอนะคะ เราก็ ต้มมาม่ากิน <laughs> แต่ใครที่จะมาแบบนี้นะคะ แนะนำให้มี ที่บังลมนะคะ ถ้าเกิดว่าลมมันพัดแรงอย่างของเราตรงนี้จะทำให้ ข้าวหรือน้ำสุกช้า นอกจากนั้นแล้วยังจะทำให้มันเปลืองแก๊สเราด้วยนะคะ แต่ตอนนี้สุกแล้วเราขอตัวไปกินก่อนนะ ว้าว เดี๋ยว
ผมถึงว่าเขาแซวตลอดทางเลย
ใครหัวเราะ
เดินตามหลังด้วยนะ มันเดินนำหน้า
สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ไม่เจอทะเลหมอกอีกแล้ว เพราะว่าลมแรงนะคะ แล้วก็หมอกฟุ้งกระจาย ตอนนี้เราง่วงมาก ถ้าเข้ามาแล้วต้องขึ้นไปดูทะเลหมอกนะ ไม่มีก็ต้องขึ้นนะ และนี่คือบรรยากาศนอกเต็นท์นะคะ
เราเดินมาถึงจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ นั่นแหละที่เรารู้กัน เพราะมันไม่มีหรอก และนี่คือ วิวทะเลหมอก และวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่เราจะขึ้น หลังจากที่เรารอจนพระอาทิตย์ขึ้นก็ยังไม่เจอพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เดินลงดีกว่า ตอนนี้เวลาประมาณ 7:50 นะคะ เพื่อนๆเรากำลังจะใช้ทฤษฎีไล่เบานะคะ หลักสูตรไล่เบานะคะ ที่ไม่ต้องเรียน ก็คือกินให้หมด กินทุกอย่างให้หมด จะได้เบาๆนะจ๊ะทุกคนว่าข้างล่างมันจะมีเหนียวไก่แล้วหรือเปล่า ไม่มี เฮ้ยเหนียวไก่หนูหายจริงๆอ่ะ <laughs> ตอนนี้เวลาประมาณ 8:55 เรากำลังเดินลงไปจากข้างล่างนะคะเรามาดูกันว่าเราจะไปถึงข้างล่างกันตอนกี่โมง ตรงนี้แหละจ้าที่ต้องไต่เขาลงไป เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า เหนียวไก่ที่เราซื้อมานั้น เราทิ้งมันไว้ตรงนี้หรือเปล่าวะ แต่ว่าเราว่าไม่นะไม่ได้ทิ้งนะ เนี่ยเรานั่งกินตรงนี้แหละ เนี่ย เห็นไหม ก็ไม่มีอะแกแล้วเหนียวไก่เราหายไปไหน <laughs> ตอนนี้ 10:20 นะคะ เราเดินลงมาถึงข้างล่างแล้วนี่ค่ะ ช้อนอยู่ในนี้แล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ แต่ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครกันนะคะทุกคน ตรงนี้ เล่นน้ำได้นะ เราไม่ได้เล่นหรอกเพราะไม่ได้เอาชุดนักเรียน กลับบ้านกันค่ะ